ทันทีที่ข่าวนี้เผยแพร่ออกมาโลกกีฬาโดยเฉพาะแฟนกีฬาชาวไทยต่างรู้สึกเหมือนมีกระแสลูกใหม่เกิดขึ้นอย่างชัดเจน การผสมผสานระหว่างสถานการณ์ผลการแข่งขันและความสำเร็จในลักษณะนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยนักเมื่อในเวลาเดียวกันทั้งมีนักกีฬาหรือทีมที่คว้าชัยชนะและขึ้นเป็นจ่าฝูง ขณะเดียวกันนักกีฬาทีมชาติก็สามารถไปพิสูจน์ฝีมือในลีกระดับสูงต่างประเทศและยังมีโปรแกรมถ่ายทอดสดให้แฟนๆ ได้ติดตามกันอย่างครบถ้วนนี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมบรรยากาศของวงการกีฬาของไทยในเวลานี้ เต็มไปด้วยความคึกคักความภาคภูมิใจและความหวังทุกที่พูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่ไม่ใช่แค่ความสำเร็จไม่กี่ครั้ง แต่คือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ยุคที่นักกีฬาไทยกำลังสร้างชื่อเสียงในระดับโลกและดึงดูดสายตาจากทั่วทั้งโลกให้จับจ้องมาที่พวกเขา ก่อนอื่นต้องพูดถึงช่วงเวลาที่ได้รับความสนใจมากที่สุด นั่นคือการคว้าชัยชนะและก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งจ่าฝูง เมื่อทีมหรือนักกีฬาคนใดลงสนามด้วยความขยันความมีวินัยและความแข็งแกร่งทางจิตใจอย่างต่อเนื่อง ผลลัพธ์ที่ออกมาก็มักสะท้อนคุณภาพเหล่านั้นได้อย่างชัดเจน ในกรณีของโมเมยังเราได้เห็นตัวอย่างที่ไม่เพียงแค่ผลงานยอดเยี่ยมเท่านั้นแต่ยังสามารถรักษาความมั่นใจได้แม้ในช่วงเวลาที่กดดัน การขึ้นเป็นจ่าฝูงหลังชัยชนะไม่ใช่แค่เรื่องของคะแนนแต่เป็นการประกาศความได้เปรียบทางจิตวิทยา เมื่อคู่แข่งเห็นว่าฝ่ายตรงข้ามเล่นด้วยความมั่นใจ พัฒนาเกมของตัวเองขึ้นในทุกนัด และเรียนรู้จากความผิดพลาดอยู่เสมอ ความกดดันก็จะตกไปอยู่ที่พวกเขาโดยอัตโนมัตินั่นจึงเป็นเหตุผลที่ชื่อของโมเมยังในเวลานี้ ถูกพูดถึงไม่ใช่แค่ผลการแข่งขัน แต่รวมถึงสไตล์และแนวทางการเล่นด้วย เบื้องหลังตำแหน่งจ่าฝูงนี้ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจไม่แพ้กัน ในช่วงเริ่มต้นมีคนไม่น้อยที่ตั้งข้อสงสัย ผู้เชี่ยวชาญบางส่วนมองว่าฟอร์มแบบนี้อาจรักษาไว้ได้ไม่นาน แต่เมื่อการแข่งขันดำเนินต่อไปทีมหรือนักกีฬาก็พิสูจน์ตัวเองในทุกนัด และค่อยๆทำให้เสียงวิจารณ์เงียบลงความแข็งแกร่งในเกมรับความสมดุลในเกมรุกและการตัดสินใจที่เฉียบคมในช่วงเวลาชี้ขาด ล้วนเป็นองค์ประกอบที่รวมกันจนกลายเป็นภาพของความสำเร็จที่แท้จริง นั่นจึงทำให้ตำแหน่งจ่าฝูงในวันนี้ ไม่ถูกมองว่าเป็นเรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลลัพธ์ที่สมเหตุสมผล ข่าวใหญ่อีกด้านหนึ่งที่ทำให้กีฬาของไทยโดดเด่นขึ้นในเวทีโลก คือการที่นักกีฬาหญิงไทยสามคนได้โอกาสลงเล่นในลีกระดับท็อปของต่างประเทศ ความสำเร็จนี้ไม่ใช่แค่ของนักกีฬาทั้งสามคนเท่านั้น แต่เป็นความภาคภูมิใจของทั้งประเทศ เมื่อใดก็ตามที่นักกีฬาจากประเทศหนึ่งได้รับการยอมรับในลีกระดับนานาชาติ นั่นหมายความว่าการ และความมุ่งมั่นของพวกเขาได้มาตรฐานระดับโลกด้วยเหตุนี้วันนี้ชื่อของนักกีฬาหญิงไทยจึงถูกกล่าวถึงด้วยความเคารพในลีกชั้นนำของยุโรปและภูมิภาคอื่นๆ เส้นทางของนักกีฬาทั้งสามคนก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่เต็มไปด้วยการต่อสู้การเสียสละและความอดทนตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวันนี้พวกเธอผ่านอุปสรรคมาแล้วนับไม่ถ้วน ไม่ว่าจะเป็นข้อจำกัดด้านสิ่งอำนวยความสะดวกการแข่งขันที่เข้มข้นความเสี่ยงจากอาการบาดเจ็บหรือแรงกดดันทางจิตใจแต่ถึงอย่างนั้นพวกเธอก็ไม่เคยยอมแพ้นี่แหละคือจิตวิญญาณที่เปลี่ยนนักกีฬาธรรมดาให้กลายเป็นนักกีฬาระดับพิเศษและในวันนี้เมื่อพวกเธอลงเล่นในลีกชั้นนำทุกคะแนนทุกการป้องกันและทุกการทำแต้มก็ทำให้หัวใจของแฟนกีฬาชาวไทยเต้นไปพร้อมกัน การได้ลงเล่นในลีกระดับสูงต่างประเทศยังมอบประโยชน์สำคัญอีกอย่างหนึ่งนั่นคือโอกาสในการเรียนรู้รูปแบบการเล่นใหม่ๆแท็กติกที่แตกต่างและวัฒนธรรมกีฬาที่หลากหลายเมื่อพวกเธอกลับมาสู่ทีมชาติสิ่งที่ติดตัวกลับมาด้วยไม่ใช่แค่ประสบการณ์แต่คือคลังความรู้ที่สามารถยกระดับทีมได้ในอนาคตด้วยเหตุนี้ผู้เชี่ยวชาญจึงมองว่าความก้าวหน้านี้ไม่ใช่แค่ความสำเร็จส่วนบุคคลแต่เป็นผลดีต่อทีมชาติในระยะยาว ต่อมาคือข่าวที่แฟนๆเฝ้ารออย่างใจจดใจจ่อนั่นคือโปรแกรมการถ่ายทอดสดโดยเฉพาะเมื่อเกี่ยวข้องกับนักกีฬาระดับซูเปอร์สตาร์อย่างชมพู่พรพรรณเกิดปราดความตื่นเต้นก็ยิ่งเพิ่มขึ้นแฟนกีฬามักอยากรู้เสมอว่านักกีฬาคนโปรดจะลงสนามเมื่อไรแข่งขันเวลาไหนและสามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้จากช่องทางใดเมื่อโปรแกรมเหล่านี้ถูกประกาศออกมาแล้วก็มีการคาดการณ์กันว่าจำนวนผู้ชมจะเพิ่มขึ้นอย่างเป็นสถิติ การถ่ายทอดสดไม่ได้เป็นเพียงการถ่ายทอดภาพการแข่งขันเท่านั้นแต่ยังเป็นสะพานเชื่อมความรู้สึกระหว่างนักกีฬาและแฟนๆ เมื่อผู้ชมได้นั่งดูอยู่ที่บ้านและติดตามทุกแต้มทุกจังหวะการเล่นและทุกบล็อกที่ประสบความสำเร็จพวกเขาจะรู้สึกเหมือนได้เป็นส่วนหนึ่งของสนามนี่จึงเป็นเหตุผลที่การแข่งขันของนักกีฬาอย่างชมพู่มักได้รับความสนใจเป็นพิเศษเพราะเกมของเธอไม่ได้มีแค่ความสามารถเชิงเทคนิคแต่ยังเชื่อมโยงอารมณ์และความรู้สึกของผู้คนเข้าด้วยกัน หากมองภาพรวมทั้งหมดจะเห็นได้ชัดว่ากีฬาของไทยโดยเฉพาะวอลเลย์บอลหญิงกำลังก้าวเข้าสู่ยุคทองด้านหนึ่งคือความสำเร็จจากการขึ้นเป็นจ่าฝูงอีกด้านคือการมีตัวแทนไปแข่งขันในลีกชั้นนำต่างประเทศและอีกด้านหนึ่งคือความนิยมที่เพิ่มขึ้นผ่านการถ่ายทอดสดองค์ประกอบทั้งหมดนี้กำลังสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งซึ่งอาจนำไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่าในอนาคต แน่นอนว่าความสำเร็จมักมาพร้อมกับความรับผิดชอบ เมื่อความคาดหวังสูงขึ้นแรงกดดันก็เพิ่มขึ้นตามไปด้วยแต่หากดูจากสถานการณ์ปัจจุบันจะเห็นว่านักกีฬาไทยกำลังรับมือกับแรงกดดันเหล่านี้ในเชิงบวก ท่าทางความมั่นใจและผลงานในสนามเป็นหลักฐานชัดเจนว่าพวกเขาพร้อมสำหรับเวทีใหญ่ นี้จึงเป็นเหตุผลที่ผู้เชี่ยวชาญไม่ได้มองแค่ฤดูกาลนี้เท่านั้น แต่ยังมองไปถึงอนาคตด้วยความหวัง บทบาทของแฟนกีฬาเองก็มีความสำคัญอย่างยิ่งในเส้นทางนี้ เมื่อใดที่นักกีฬารู้ว่าทั้งประเทศยืนอยู่ข้างหลังพวกเขา ร่วมยินดีในความสำเร็จและให้กำลังใจแม้ในยามพ่ายแพ้พลังบางอย่างจะเกิดขึ้นในตัวพวกเขา พลังนั้นจะช่วยผลักดันให้ก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก และการถ่ายทอดสดก็ช่วยกระชับสายสัมพันธ์นี้ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น เพราะแฟนๆสามารถอยู่ใกล้ชิดกับฮีโร่ของพวกเขาได้ในทุกช่วงเวลา ท้ายที่สุดแล้วการที่โมเมยังขึ้นเป็นจ่าฝูงนักกีฬาหญิงไทยสามคนได้ไปเล่นในลีกระดับท็อปต่างประเทศ และการมีการถ่ายทอดสดการแข่งขันของชมพู่ล้วนเป็นข่าวที่ประกอบกันจนกลายเป็นภาพใหญ่ ภาพนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของชัยชนะ แต่คือภาพของวิสัยทัศน์วิสัยทัศน์ที่กีฬาของไทยกำลังก้าวไปสู่การยืนหยัดในเวทีโลก หากยังคงรักษาความต่อเนื่องความมุ่งมั่นและจิตวิญญาณแบบนี้ไว้ได้วันหนึ่งก็คงไม่ไกลเกินเอื้อมที่นักกีฬาไทยจะกลายเป็นแบบอย่าง ไม่ใช่แค่ในเอเชียแต่ในสายตาของคอน